ด่วน รัฐประกาศแล้ว แจกเงินอีก โอนเข้าบัญชี แจกเงินอีกคนละ 1,400 บาท แจกวันไหน ดูด่วน ก่อนจะไปรับชมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ตามที่มีการส่งต่อข้อมูลที่ระบุว่า พ่อแม่รีบลงทะเบียนเพื่อรับเงินช่วยเหลือรับเงินรวม 1,400 บาท ให้บุตรได้ถึงอายุ 6 ขวบเป็นข้อมูลเท็จ กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมชี้แจงว่าผู้ที่จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาทต่อบุตร 1 คน ตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์นั้น จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เท่านั้น โดยเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาทต่อบุตร 1 คน ไม่ใช่จำนวนเงิน 1,400 บาท ตามข้อความที่กล่าวอ้าง และสามารถเบิกได้คราวละไม่เกิน 3 คน ไม่ว่าจะเป็นบุตรที่เกิดก่อนหรือหลังการเป็นผู้ประกันตน จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม สามารถสอบถามผ่านสายด่วนโทร 1506 ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเพจ Facebook คุณรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล ทั้งนี้ ทางช่อง ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับฟังและเป็นกำลังใจให้ทางแอดมิน และอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ